ขนมตาลซื้อมาจากงานไทยตั้งแต่วัน วันเสาร์ที่แปด อยู่ในตู้เย็น เอาเข้าไมโครเวฟก็อร่อยเหมือนเดิม ขอบคุณที่แวะมากินขนมตาลด้วยกันนะคะ ขนมตาล ดอกไม้สวยๆจ้า เดนมาร์กอากาศไม่ดีเลยจ้า อากาศแย่มาก เพิ่มเติมให้ขนมเปี๊ยะจ้า แทนที่ขนมตาลเมื่อกี้กินไปเรียบร้อย รับไปกินกับกาแฟนะคะทุกคน อยู่เดนมาร์กก็มีเด้อ น้องเชอรี่เป็นคนทำ ไส้ถั่วเหลือง มะพร้าวทึนทึก อร่อยมาก โพสไหม ขนม เพื่อเมียเบอร์นะ เอามาให้ลูกสาวชิม ตื่นมาตอนเช้าหัวใจจะสลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยอดไอ้ดอกกุหลาบของเรา โดนกวางน้อยเข้ามาในบ้าน เขามากินยอดดอกกุหลาบของเราไปเกือบหมด แต่ไม่ใช่หมดสวนนะ หมด หมดยอด ทั้งยอดและที่ยอดอ่อนๆกินหมดเลย แต่จะพาไปชม เศร้าใจ ดอกกำลังมาเนี้ย มากินของเรา อยู่ตรงนี้จ้า ดอกกุหลาบที่เขาน้องกวางมากิน ยอดสูงนะ ยอดสูงจนถึงประมาณเนี้ย อืม ประมาณ กิน นี่ดอกน้อยๆกำลังมา แต่ดอกลำต้นใหญ่อย่างเงี้ย ดอกเขาเยอะ เขาจะมาเป็นช่อ ดูใบเขาก็กินไปหมด หนามคือบ่ตำปากเพิ่นนะฮึ เบิ่งแหน่พี่น้อง หนามก็แข็งแล้วเด้ หนามก็แข็งแล้วเนี่ย แต่มันมากินได้น่ะ โอ้ย ตรงนี้ก็กินไปดอกเลยเนี่ย เหลือให้อยู่ดอกหนึ่ง